สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เจอกับมิสสวรักษ์ในคาบของวิทยาศาสตร์กายภาพนะคะ คาบนี้เป็นคาบของคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งจะมีเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากคาบมิตรในครั้งที่แล้วที่มิตรได้สอนนักเรียนไป เกี่ยวกับปริมาณต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะคะ วันนี้มิตรจะมาสรุปเนื้อหาต่างๆ ให้ว่าจากคาบมิตรที่เราเรียนไปแล้วสองคาบ เราได้อะไรบ้าง ได้เรียนรู้อะไรบ้าง และมีปริมาณอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นะคะ และจะมาเฉลยใบงานที่ให้นักเรียนทำในคาบมิตรที่เป็นใบงานในรูปแบบ Live Worksheet ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ก็เข้าไปทำแล้ว มิตรก็ได้เช็คงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะดังนั้นวันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ เกี่ยวกับปริมาณทางฟิสิกส์นะ ตัวแรกที่เราเรียนกันแล้วคือปริมาณเวกเตอร์ สอง คือปริมาณสเกลาร์ สาม คือระยะทางและการกระจัด สี่ อัตราเร็วและอัตราเร็วเฉลี่ย ห้า ความเร็วและความเร็วเฉลี่ย และตัวสุดท้ายที่เราเรียนคือความเร่ง แต่ละตัวมีความหมายหรือว่ามีความสัมพันธ์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวแรกคือปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณเวกเตอร์สิ่งที่มิตรบอกเราว่าคือปริมาณที่จะต้องบอกอะไรคะ ทั้งขนาดและทิศทางจำมาเลยนะคะ ตัวนี้จะต้องบอกทั้งขนาด และอะไรคะ ทิศทาง และปริมาณเวกเตอร์ตัวนี้จะต้องมีสัญลักษณ์ สัญลักษณ์เขาคืออะไรคะ ตัวนี้นะคะ เวกเตอร์ตัวนี้สัญลักษณ์เขาคือจะต้องเป็นไงคะ ขีด อ่ะ แล้วก็มีหมวกอยู่ด้านบน นี่คือสัญลักษณ์เวกเตอร์ เป็นตัวแปรอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีขีดตัวนั้น อ่ะ เช่นสมมติถ้าเป็น F ก็ต้องเป็น F ที่มีอะไรคะ มีขีดเนี่ยคือปริมาณเวกเตอร์ ดังนั้นปริมาณตัวนี้ F ตัวนี้จะต้องบอกอะไรคะ ทั้งขนาดว่ามีขนาดกี่นิวตัน และมีทิศทางไปทางไหน ทางซ้ายทางขวาขึ้นหรือว่าลงนะคะ นี่คือปริมาณเวกเตอร์ ต่อมาถ้าเป็นปริมาณอะไรคะ ปริมาณสเกลาร์ ปริมาณสเกลาร์จำมาเลยค่ะ ว่าบอกเพียงแค่ขนาดอย่างเดียว ไม่สามารถระบุทิศทางได้ ได้แก่อะไร ได้แก่เช่น มวลของเรา มวลของเราก็ไม่บอกทิศทางได้ว่า มวลของเรามีน้ำหนักไปทางซ้ายทางขวาหรือว่าขึ้นลงใช่ไหมคะ หรือว่าเวลา อ่ะ เวลาเช่นตอนนี้เวลากี่นาฬิกา สามารถบอกได้ไหมว่ามันเวลาตอนนี้มันมีทิศทางไปทางซ้ายทางขวาขึ้นหรือว่าลง ก็บอกไม่ได้ ตัวนี้เราถือว่าเป็นปริมาณสเกลาร์ ต่อมา ตัวที่สามนะคะคือระยะทางและการกระจัด ระยะทางเราแทนด้วยตัว s จำตัวแปรให้ได้ด้วยนะคะ ระยะทางแทนด้วยตัว s แต่การกระจัดแทนด้วย s แล้วก็มีขีด ดังนั้นสองตัวนี้แตกต่างกันที่ไหนคะ ระหว่างระยะทางกับการกระจัด แตกต่างกันคือหนึ่งระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์ การกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะมีสัญลักษณ์เวกเตอร์อยู่ด้านบน สอง ระยะทางกับการกระจัดต่างกันตรงที่ ระยะทางคือเราคิดความยาวทั้งหมดของการเคลื่อนที่ ไม่ว่าเขาจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายทางขวาไปหน้าถอยหลังอะไรก็แล้วแต่ เราคิดหมดเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นการกระจัด เราคิดแค่จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายและขีดเป็นเส้นตรง นี่คือการกระจัด โอเคนะคะ ความแตกต่างระยะทางกับการกระจัด ต่อมาอัตราเร็วกับอัตราเร็วเฉลี่ยต่างกันแค่ ถ้าเป็นอัตราเร็วเราใช้ v ถ้าอัตราเร็วเฉลี่ยเราใช้ v แล้วห้อยด้วย เอ วี v ห้อย เอ วี เอ วี มาจากคำว่า average หรือว่าเฉลี่ย เราเลยใส่สัญลักษณ์แทนด้วย เอ วี ใช่ไหมคะ อัตราเร็วกับอัตราเร็วเฉลี่ยตัวนี้มาสูตรมันคือมาจากอะไรคะ มาจากระยะทางส่วนด้วยเวลา ถ้าเป็นอัตราเร็วเฉลี่ยคือห้อยด้วย เอ วี ระยะทางต้องเป็นระยะทางทั้งหมด เวลาจะต้องเป็นเวลาทั้งหมดแค่นั้นเอง ต่อมาตัวที่สี่คือความเร็ว ความเร็วกับความเร็วเฉลี่ยนักเรียนดูนะคะ ความเร็วเราใส่ v ขีด ความเร็วเฉลี่ย v ขีด แล้วก็เป็น วี เอ วี สูตรเขาต่างกันตรงที่ v ขีดเท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลาอ่ะต่อมาสองตัวนี้แตกต่างกันยังไงอ่ะเรามาดูนะ อัตราเร็วกับความเร็วตัวนี้แตกต่างกันตรงไหน หนึ่งคือปริมาณเขามีปริมาณอะไรคะ อัตราเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ อัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์แต่ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะความเร็วมีขีด ต่อมาอัตราเร็วใช้ค่าของระยะทาง แต่ความเร็วใช้ค่าของการกระจัด โอเคไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งที่แต่ที่สองตัวนี้มีความเหมือนกันคืออะไร คือทั้งสองตัวนี้มีหน่วยเหมือนกัน คือหน่วยของเขาคืออะไรคะ เมตรต่อวินาทีจำไว้เลย สิ่งที่เหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างกันคือปริมาณเขาเป็นปริมาณที่แตกต่างกัน อัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์ ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือเขามีหน่วยเหมือนกัน ตัวที่ต่างกันอีกหนึ่งตัวคืออัตราเร็วใช้ระยะทาง ความเร็วใช้การกระจัด โอเคนะคะ ต่อมาตัวสุดท้ายที่เราเรียนคืออะไรคะ ความเร่ง อ่ะความเร่งคือ a ที่มีขีด ความเร่งในสูตรคืออะไรคะ เดลต้า v ส่วนด้วยเดลต้า t หรือว่าเขียนแบบนี้ก็ได้เดลต้า v ส่วนด้วยเดลต้า t นี่คือสูตรของเขา โดยความเร่งตัวนี้จะเกิดขึ้นจากอะไรคะ กรณีที่ความเร็วต้องมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงมากน้อยอะไรก็แล้วแต่ แต่จะต้องความเร็วตัวนั้นจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถึงจะเกิดความเร่งเกิดขึ้นอ่ะเรามาดูนะคะ ความเร่งของเราจะขึ้นอยู่กับความเร็ว ดังนั้นความเร็วมีผลนะคะจำไว้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ v เพิ่ม ความเร็วเพิ่มจำไว้เลยนะ จะส่งผลให้อะไรคะ ความเร่งเป็นบวกจำมาเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ v เป็นยังไงคะ ลดลง ความเร็วลดลง ความเร่งก็จะติดลบ และเรียกความเร่งที่ติดลบนี้ว่าความหน่วง นี่สิ่งที่เกิดขึ้น ต่อมาตัวสุดท้ายคือ ถ้าความเร็วเป็นยังไงคะ คงที่ ความเร็วคงที่จำเลยนะคะ ความเร่งจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นี่สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่มิสสรุปให้ทั้งหมดเกี่ยวกับปริมาณทางฟิสิกส์ที่นักเรียนจะต้องรู้แล้ว หนึ่ง คือปริมาณเวกเตอร์เป็นยังไง สอง คือปริมาณสเกลาร์ สาม คือระยะทางและการกระจัด สี่ คืออัตราเร็วและอัตราเร็วเฉลี่ย ตัวที่ห้าคือความเร็วและความเร็วเฉลี่ย และตัวสุดท้ายที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือความเร่ง นี่คือหลักการที่จะต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับปริมาณทางฟิสิกส์ ซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะเจอในคาบ เรียนก็คือมิสจะสอนการคำนวณ การใช้สูตรพวกนี้มาคำนวณ ว่าแต่ละสูตรตัวนี้เราใช้อะไรยังไงบ้าง ดังนั้นจำสูตรที่ดีตัวแปร การกระจัดเราแทนด้วยตัวอะไร ระยะทางเราแทนด้วยตัวอะไร แต่ละตัวแปรเราแทนด้วยตัวอะไร และแต่ละตัวมีหน่วยเป็นอะไร และมีสูตรเป็นยังไง ต้องจำนะ เพราะว่าการคำนวณจะมีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่ วิทย์กายภาพที่เราจะเอามาคำนวณที่เหลือจะไม่มีการคำนวณแล้ว โอเคนะคะ ดังนั้นเรามาดูใบงานที่มิตรให้นักเรียนทำในห้องเรียนเลย เรามาเฉลยกันว่าแต่ละข้อตอบอะไรกันบ้างอ่ะเรามาดูนะคะ ใบงานนี้มิตรให้นักเรียนทำในรูปแบบของ Live Worksheet ดังนั้นนักเรียนน่าจะทำกันแล้วอ่ะ ต่อมาเรามาดูนะคะ ปริมาณอะไรที่บ่งบอก ถึงอัตราเร็วการเปลี่ยนแปลงของการกระจัดเทียบกับเวลา เขาพูดถึงอะไรคะ การกระจัด กับเวลา สูตรอะไรที่เป็นการกระจัดเทียบกับเวลา อ่ะ การกระจัดเราคืออะไรคะ คือ S ที่มีขีด เวลาเทียบแปลว่าทำยังไงกันคะ หารกัน ดังนั้นสูตรอะไรที่เท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลา ก็มีอันเดียวคืออะไรคะ ความเร็ว เพราะสูตรความเร็วเรา v เท่ากับอะไรคะ s ส่วนด้วย t อ่ะ ตัวนี้เราตอบเลยค่ะ ก็คือความเร็ว ต่อมาตัวที่สอง ปริมาณที่บ่งบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ช้าหรือเร็ว อ่ะ วัตถุข้อนี้เคลื่อนที่ช้าหรือเร็ว เคลื่อนที่ช้าหรือเร็ว อ่ะ ถ้าเราไม่แน่ใจเราข้ามไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูว่ามันคือตัวอะไร แต่หลักๆเลยนะ การที่วัตถุจะเคลื่อนที่ช้าหรือเร็ว มันก็ต้องดูจากอะไรคะ อัตราเร็ว ดังนั้นข้อนี้จะต้องตอบคือ อัตราเร็วต่อมาตัวที่สามคืออะไรคะ ความยาวทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้จริง ตำแหน่งเริ่มต้นจนถึงตำแหน่งสุดท้าย ความยาวทั้งหมดในการเคลื่อนที่ของเราเลยคืออะไรคะ คือระยะทาง จำไว้เลย เราคิดหมดเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย อ่ะ ตอนนี้เราตัดไปแล้ว อัตราเร็วตัดไปแล้ว ระยะทางตัดไปแล้ว ความเร็วตัดไปแล้วนะคะต่อมาเขาบอกว่าข้อที่สี่อัตราส่วนระหว่างระยะทางทั้งหมด อ่ะ เป็นอัตราส่วนระยะทางทั้งหมดนะคะ ระยะทางทั้งหมด ส่วนด้วยเวลาที่ใช้การเคลื่อนที่ นักเรียนจำได้ไหม ระยะทางมันจะต้องเป็นอะไร แต่ถ้าทั้งหมดก็คืออะไร มันคือ S มันคืออะไรคะ S O เห็นไหม ระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลาที่ใช้ทั้งหมดก็คือ T O ดังนั้นมีสูตรเดียวคืออะไรคะ V A V เท่ากับ S O ส่วนด้วยอะไรคะ T O ทั้งหมด ดังนั้นมันเป็นอะไร อัตราเร็วเฉลี่ย ตัวนี้จึงตอบว่าอัตราเร็วเฉลี่ยต่อมาข้อที่ห้านักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่าเส้นทางที่สั้นที่สุดวัดจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย สั้นที่สุดคืออะไร จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย สั้นที่สุดก็คือการกระจัด เราตัดตัวนี้ไปแล้วนะ ต่อมาตัวนี้คือการกระจัด ต่อมาข้อที่หกวัตถุที่เคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอในแนวเส้นตรงขีดคำว่าอย่างสม่ำเสมออะไรที่เคลื่อนที่สม่ำเสมอที่ไม่บอกแล้วว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยจะต้องใช้คำว่าอะไรคะคงที่ดังนั้นแปลว่าข้อนี้คือความเร็วคงที่ ใส่ไปเลยค่ะ ต่อมาตัวที่เจ็ดเขาบอกว่าจำนวนรอบต่อหนึ่งเวลาตัวนี้มิดเขียนเพิ่มไปนะคะตัวนี้คือความถี่นะ อันนี้ยังไม่ได้สอนแต่ว่านักเรียนน่าจะรู้ ต่อมาปริมาณอะไรที่บ่งบอกเพียงอะไรคะ ขนาดอย่างเดียวบอกแค่ขนาดเลยคือปริมาณอะไรสเกลสเกลล่าหรือเวกเตอร์ขนาดคือปริมาณสเกลล่า ต่อมาข้อที่เก้าปริมาณอะไรที่บอกทั้งขนาดและทิศทางอ่ะก็คือปริมาณเวกเตอร์อันนี้ และข้อสุดท้ายของเราเขาบอกว่าอัตราส่วนระหว่างระหว่างอะไรคะความเร็วที่เปลี่ยนไป ความเร็วที่เปลี่ยนไปต่อด้วยเวลาความเร็วที่เปลี่ยนไปคืออะไรเดลต้า v อะไรที่เปลี่ยนไปเราใช้คำว่าเดลต้าต่อด้วยเวลาดังนั้นมันคืออะไรคะสูตรเราคือความเร่งเท่ากับ เดลต้า v ส่วนด้วย t อ่ะดังนั้นตัวนี้ก็คือ ความเร่ง อ่ะเห็นไหมคะนี่คือ โจทย์ของเราที่นักเรียนได้ทำในใบงานที่ห้าไปเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แนวตรงหรือว่าปริมาณต่างๆที่มิตรได้สอนไปแล้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามิตรจะสอนเกี่ยวกับการคำนวณสูตรก็คือการใช้สูตรต่างๆเอาไปใส่ในโจทย์นะคะก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่คือการเคลื่อนที่แบบต่างๆทั้งการเคลื่อนที่แบบวงกลมการเคลื่อนที่แบบ projectile หรือว่ารวมถึงการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกด้วยที่เราจะเรียนเกี่ยวกับแรงและการเคลื่อนที่ในบทนี้นะคะสำหรับนักเรียนคนใดที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยไม่เข้าใจในส่วนไหนนักเรียนสามารถสอบถามหรือว่าทักมาถามในการไลน์ส่วนตัวมิตรได้เลยนะคะอ่ะหรือถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะเข้าไปใน Google Classroom หรือว่าตอบแบบถามคำถามในนั้นก็ได้หรือว่าทางอีเมลมิตรก็ได้นะช่องทางการสอบถามเนื้อหาที่ไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้หลายช่องทางเลยนะคะ สำหรับวันนี้มิตรก็ขอจบการสอนเกี่ยวกับปริมาณทางฟิสิกส์และเฉลยใบงานเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบเรียนครั้งถัดไปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ